สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้มาเลาะเบิงสาดยังเหมือนแรงพี่น้อง อันนี้มันคือขังไว้ดีแท้นี่ <laughs> พอมีศาสตร์ก็เสียกมาผูกไว้แล้วบัดที่นี่สวัสดีครับ ได้ไปได้มองปูไปมันมันคืออยู่ใกล้ที่ว่าสิบ่ได้เหงียนหน้าเบิ่งติบัดนี้ห่วยซ่อมมึงไป
ไปอันบ้านเสียนุนพะนะจ้า
ไปบ่ได้ดอกนี้เด้หน้างานนี่เด้
อ๋อจ้ะไปเห็นเพิ่นพักกันอยู่พุ่นเบิดนั่นดอก
ถึงไปอัน ถึงไปเพิ่นนั่นนอนแล้วไปอยู่ไปกวนกันอยู่จังไดอยู่นำกันเบิดมื้อเบิดคืนเออได้ยินวางซั่นล่ะตัวละฟาดไปเอาก้อนหินมาแต่ไสแม่นี่แม่บัดนี้เอาเลี้ยวเลี้ยวเสียงไดบัดนี้เพิ่นสินั่งอยู่จังซี่ติบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะอ่อนก้อนหิน
จะสิปล่อยไปยังก้อนดินนั่นน่ะ
ปล่อยไปทับมันสิปิว
โอ้ย อุ้ยจักน้อยรถเหยียบเลย
มันไปคิด คิดว่าคิดว่าเอาไว้แล้วสาดเสียบ่เสียแต่บัดนี้เอา
บ่จ้ามือแรงหกโมงไปอาบน้ำแล้วก็เฝ้าเอาเข้าห่อเข้ามากินพี่โลด
มีแต่สิเปลี่ยนเวียนกันได้จังสิแล้ว
อันนี้เปลี่ยนเว้นแล้วจ้าผู้หนึงไปแล้วผู้หนึงมาเปลี่ยนแล้ว
เย็บศาสตร์ใส่กันโลด
เดี๋ยวบางคันหยิบเต็นเราด้วยนะพ่อเนี่ย
รับรองว่าขันง่ายพื้นหนึ่งถือง่ายเบิดแผงนี่ม้วนปุ๊บเลย
เนี่ยหยิบหยิบติดกันแล้วเนี่ยหยิบติดกันแล้ว
เออเฮ็ดดีแล้วผู้นี้ก็มาเตรียมเบิ่งคือกันตัวนี้แหม
จะมาจากป้อนนะ
น่าโอ้แน่นอนเลยสิเบิ่งสอดแจ้งบ่ล่ะเบิ่งหมอลำสอดแจ้งบ่ล่ะ
ชัดแจ้งครับ
นี่สิเต้นหน้าฮ้านบ่
ไปค่ะ
เต้นครับ
มาถามถึกใจแท้
เออ
คัก
เต้นหน้าฮ้านมักหลายจนมามาถาจนมามาเฝ้าพู้นแหล้ว
ค่ะจน
ติดตามติดตาม
อืม นี่จิตใจเข้มแข็งคักนอนความมักเนาะ มาเบิ่งผู้ใดก็ว่า มาเบิ่งผู้ใด
เพราะเป็นหนองบัวบานเนี่ย
ชื่อวัดวัดชัยครับ
โอ้ชื่อว่าตะวัดใจ อันมื้อแลงนี่วงอีหยังนี่
บ่รู้ดอก
นกน้อย
เออถูกต้องอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็ได้น้อยอยู่แล้ววะ เออ
บ่รู้บ่รู้ว่าคณะอ
เออ
สาวน้อย
หยังดอกหังมาว่าตั้งแต่มามี
ติ
สาวน้อยวัดพันแพง
หมอลำ
เออ นั่นบ่เราเว้าถูกบ่บัดนี้
สาวน้อยวัดบ้านเพียงมาตี
อย่างน้อยเราก็เว้าถูกอยู่เห็นบ่ว่าไปว่ามาจังได๋ก็ถูกหมดนั่นตั่ว แม่นบ่
What's your name What's your nickname
ชื่อวัดวัดชัยครับ
นั่น
เจ้าเบิ้งภาษาอังกฤษเราเลยรู้เรื่องเลยเนี่ยถามภาษาอังกฤษน่ะ
ได้ โอ้
ใช่
ข้อยละมืดตึ๊บไปเลยแหล้ว
เจ้าบ่ฮู้ว่าว่าถามถามถามว่าชื่อหยังชื่อเล่นหยังขนาดแล้วเนี่ยบอกเฉยไหม
<laughs>
ครับป๋ายุทธครับป๋ายุทธครับป๋ายุทธครับมาแล้วป๋ายุทธ
มาถ่ายตะเวนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีป้าน้อยนะครับเจอกันเออ
เบือนสิไปรัดอยู่ยังตลาดถาดอยู่รอเฮียนข่อยเลย
ที่เนี่ยจะมาคือหลายบ้านเลย
บ้านเกิดผมอยู่ของกาฬสินธุ์นี่
แม่นบ่เนาะคือไปคือมีบ้านอยู่สมองเท่านั้น
บ้านอีหลีบ่แม่นบ้านคือเจ้า
ติ
บ่แม่นบ้านคือเจ้า
อย่าเอาความจริงมาเว้าเล่นอย่าเอาความจริงมาเว้า
อุ้มนะครับ
บ่แม่นบ้านคือเจ้า
อย่าเอาความจริงมาเว้าเล่น
โปรดเข้าใจ
ชื่อว่าอุ้มนะครับ
นี่
เข้าใจครับมื้อแรงขึ้นขึ้นร้องเพลงเช็คเศร้าให้เพิ่นบ่ดีติเฮาเหรอ
ก็มาถ่าตะเวน
ได้ครับ
เพิ่น
อืมเราเว้าเราตอบได้สู่อย่างสู่แนวเลย
แล้วว่าเราสิไปเต้น
ผมร้องเป็นพร้อมครับ
ลำเป็นพร้อม
อืม
ครับผม
เอาจักก่อนหนูเอาคันเป็นทาน
เออ
น้องอันเขาเป็นอันอันล้มซักแต่น้อย
อันนี้คือโคศกไงนี่ อืมเอาเอาลูกเอาเอาจักก่อนลำดูเอาคันว่าลำได้
อ๋อ
ตั้งแต่เกิด
ติ
ต้องเอาไม้มาให้ผมครับ
ตอนนี้สามสิบหกปีแล้ว
ไม่ต้องมีไม่
แล้วเป็นมาจักปีแล้วแม่
เป็นตั้งแต่เกิดจ้ะ
ย่างสิบหกย่างแล้วครับ
สามสิบหกย่าง
อืม
รู้จักเบิดบาท
นี่เราจักหมดซุแนวเลย
จ้ะปาก ปากดีอยู่
เออ
คันเวลาสิเป็นนี่ก็เป็น
อืม อืม
อืมเอาเอาสุขภาพแข็งแรงเด้อเอาข้อย
ล้มเป็นล้มซัก จ้ะ
นี่แหละคนพิ
คือบ่ได้ถือเงินมาเหรอ
คนพิเศษ
จ้ะ
เอาน้ำผมก็ได้เอา
ถือมานำบ่ มีจักบาท
เออ
มักจะกลับเสียงเพลงอยู่ได้ย้อนเสียงเพลงถ้าได้ยินเสียงเพลง
ตอนนั้นมีอั่นมีตังค์แลกพอพันบ่
อารมณ์ดี
บ่พอเอาเอาผมก็ได้
เอายืมก่อนเด้อเดี๋ยวจั่งพ้อกัน
เอานั่นน่ะ
อย่าให้ต่าง
เงินอยู่
วางไหนเฮ็ดวางไหน
ครับครับครับ
เดี๋ยวมือมือกับพี่กลาง
อืม
นี่นี่ละคนสำบาย
แม่น
ถือไว้ลูกถือไว้ใส่กระเป๋ากางเกง
บ่ได้แบกภาระ
ใส่กระเป๋า
ไว้
อีหยัง
ใส่กระเป๋า
อืม
เพิ่นกู้ไว้ค่ะเพิ่นจองอยู่ค่ะเพิ่นกู้ไว้ค่ะ
โอ้เราว่าเราสิไปอยู่หน้าฮ้านพุ่นเด้มื้อแลง
นั่นแหล้ว
เพิ่นฮื้อไว้ค่ะ
อืมของข่อยบ่
สิเอาไปซื้อหยังไว้ได้เงินแล้วสิไปซื้อหยังไว้
ติดเวท
ซื้อของเล่นครับ
ฮ้วย
เอ็ดดี้มาเออเอ็ดดี้มาไปวะ
อะ
ซื้อของเล่น
อาอาทิเช่นคือหยังของเล่นเนี่ย
ปืนครับ
วาย
ปืน
มันบ่แม่นแล้วล่ะของเล่นคันจังซั่นน่ะ
คือสิเล่นของหนักแท้เนาะนี่เนาะ
สิซื้อปืนพะนะของเล่นพะนะ
ปืนเสียงสีนะครับ
ปืนยิงเล่น
ฮะ
ปืนแสงสีแบบเล่นเด็กน้อยเล่น
อืม
โอ้โอ้
อ๋ออันติ๊วๆๆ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 
อันแบบ
นั่นล่ะนั่นล่ะแบบนั่นล่ะมักคือกันมักของเล่นคือเด็กน้อยอยู่เนาะ
น่ะ
ท่านมีแฟนไป
อืม
มีบ่แฟน
เออวางไหนมีความรู้สึกแบบใดเอ้า
มีบ่ผู้สาว
บ่เอาครับ
เป็นหยังคือบ่เอา
เออ
ผมบ่มักครับ
โอ
บ่มักไม่
้
มันสิบ่ได้ไปบวชซะติเหรอ
ซั้นแหล้วพ่อครูบ่ธรรมดา
เนี่ยผมตัดผมมาแล้วครับ
ตัดผมมาแล้ว
อืม
ตัดผมเตรียมที่ไปหาหมอ ไปหาหมออยู่กรุงเทพประจำค่ะสามเดือนไปสามเดือนไป
โอ้แม่ต้องพาเที่ยวอยู่จั่งซี้ติ
อืม
จ้า
แม่อยู่กับไผครับ
แม่อยู่กับพ่อนั่นแหละ
เออ
พ่อแล้วก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่ล่ะ
ได้ลูกจักคนแม่ได้ลูกจักคน
มีลูกสองคนค่ะ
สองคนครับ
จ้า
อันนี้ผู้ใหญ่หรือผู้น้อย
ผู้น้อยค่ะ
ผู้น้อยครับ
แน่
จ้า
เลาเว้าดีเดะ
แล้วแล้วบ่กูบ่มึง
อื
เขาแล้วบ่กูบ่มึงว่าแต่บ่ใด
ม อืม อีแม่ก็เลี้ยงเลี้ยงจั่งซี้อยู่นำกันซี้บ่
อยู่แบบนี้ล่ะจ้ะจ้าไปไสก็ไปนำ
ฮอดผมได้กินแกงกะทิปุ่นน่ะ
ไปไสก็ไปนำ
อื
คือคือคือที่ที่เขาอยู่ได้ย้อนว่าเขาได้ฟังวิทยุ เขาที่เอาวิทยุมาฟังเสียงเพลง
เจ้
วิทยุตลอด อัน
โอ
จิตบำบัดไปด้วย
นี้มาก็เสียวิทยุ
้
เสียงเพลงนี่ดิ
มาแล้วก็แม่ก็เอาไว้ คือเอาเสียงเพลงกล่อมแบบเขาเขามีจิตเวชพร้อม
มันเป็นวิวิธี
โอ
จิตเวช
รักษา
้
แบบอารมณ์รุนแรงเอียงเสีย
มันมันมีความสุขดีที่อ้าย
เป็นธรรม
จ้าจ้า
มันมาฟังเพลงแล้ว ร้องเพลงได้ได้แน่บัดนี้เอา
ลงเลยครับ
เอาร้องจักเพลงในสิพาร้องมื้อแลงเอา
แต่ว่าน้องเขาน่ะมักเพลงอันไหมไทยยังเสียไหมไทย
จงเอาไหมครับ
โอ้ต้องใส่
ยังเสียเขามัก
ภาพภาพจำนี่จะ
ไมค์
ไหมไทยนะครับ
เป็นนักร้องนะ
ไหมไทยน่ะมักหลาย
อืม
ขอเสียงนะครับ
โอ้ยนั่นน่ะเพลงในใจเขาด้วยนั่น
ติ
น่ะแล้วก็เพลงประแดก
เพียงไหมไทยนะครับ
ขอเสียงนะครับ
อืมมักหลาย
นั่นแหละครับ
ต่อให้นะได้เท่านี้
ครับนั่นแหละครับ
ต้องเปิดแล้วก็เขาร้องขอไปน้ำ
โอ้ยได้เท่านี้
จ้าจ้าจ้าฟังแล้วก็ร้องไปน้ำแบบนั้น เจ๊เขาร้องเองโดยเฉพาะน้องบ่ดังดอก
ประเด็กนั่นนะครับ
ไปแดก
เพลงประแดก
เออเพลงประเดกเพลงไม้ไทยนั่นแหละของคุณน้อยเจ้าก็จะ
จ้าเพลงไหมไทยเพลงประแดกน่ะ
อันนี้ก็จะสลาดกว่าเพื่อนพอ
มักเนาะ
จะสลาดกว่าเพื่อน
เออเขามัก
เขาก็ทำตามไปนะ
จ้าเขาได้ฟังเพลง
อืมโจ๊กปลาแดกนี่ติ
ที่เขาที่ เขาที่อารมณ์ดียังมือแหละเขาได้ฟังเพลงอ่ะ
นี่ล่ะ
อารมณ์บ่เสียอารมณ์ดีตลอด
แดดถือว่าไรเฮาอยู่บ่
บอบอมาแล้วมันห่มแล้ว
จ้าจ้าฟังเพลง
มันเบิดแล้วมันห่มแล้วล่ะ
แม่น
ประเด็กนะครับ
ว้ายเขานี่แล้วเขียวแม่อ่ะ
อืม
จ้าเขามักเนาะ
ลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่า
ลูกแม่สุดใจ
อุ้ยน่าแล้วเราประท่านข่อยลูกแม่สุดใจ
นั่นรถออกแล้ว
เดียนไง
นั่นเดียนแล้วบ่เนี่ย
เดียนไงเดียนไงอ่ะ
ยังไง
ไผว่าบ่แดด
ลูกไผลูกไผลูกไผวะ
ไปลูกไปลูกไปว่าลูกแม่สุดใจมันเออคือว่าสุด
ลูกแม่สุดใจ
นี่ อันผู้สาวผู้นี้ผู้งามบ่ผู้สาวผู้นี้ผู้งามบ่ลูก
งามครับ
มันจะให้ทิปแต่
งาม โอ้ อันนี้เพิ่นจองไว้แล้ว
งามครับ เอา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 ยับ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 
ครับครับ
เอาลูกเขาห่มลูกเขาห่มไอ้ลูกเขาห่ม
เห็นว่าเราเราอยู่
ยายไปนั่งของผู้อื่นก่อนก็ได้
เราเราอยู่เป็นนี่
อ้ายฮอนแดดฮอนแดด
ย่องว่าผู้งามแล้วสิเนี่ยสินบ่
อืม อู้แข็งแรง
มานี่มานี่อุ้มอุ้ม
มาพี่ลูก
อุ้มเมื่อกี้ว่าว่าผู้งามที่นี่นี่นี่
ค่ะนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นี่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 
นี่เห็นบ่นี่
ถือปืนถือปืนพะไง
เอาไปซื้อปืนมือแรง
ไอ้ นี่โอ้ได้ถือปืนแล้วพ่อถือปืนแล้ว
ได้ซื้อปืนแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ไปหาหมอเก็บไว้ไปหาหมอ
เก็บไว้ดีๆ
อืม
เก็บไว้ไปหาหมอ
อันนี้รอบอ
อันรอบ่
ผู้นี่รอบอนี่ผู้ถือกล้องนี่รอบอนี่
เบิ่งเบิ่งคนน่ะเบิ่ง
ผู้นี้
รอครับ
หน้าก่อนเพีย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 
รอครับ
เงาะเงาะเงาะเพิ่นว่ารอเงาะเงาะ
บานรอเร็วๆมึงไปจกสาวมึงสิรอหน่อยเออนั่น
เงาะ โอ้นั่นรอ
ห่วย
เออนี่เออนี่โอ้ได้ซื้อ
ขอบคุณครับใช่ไหมลูก ขอบคุณครับ
คือดีแท้คือบ่มีผู้ใดถามข่อยว่ารอ
ต้องเสียได้เราบริสุทธิ์เด้อบ่มีหยังแอบแฝงนี่
แม่น
เป็นความคิดบริสุทธิ์ได้นี่
รอคือรองามคืองามเลยว่าดิ
เราว่ารอว่า
ระวังงามคืองามเด้
งามอย่าไปเถียง
อืมแม่นแม่น
อย่าไปเถียงเราเด้
อย่าไปเถียง
ถามว่ารอข่อยก็รออีหลีแหม
เออมาว่าละ
แม่น
เออเอาไปสันไป
แม่น
ข่อยล้อข่อยล้อไปสันไปน้ำกลนกันไปพุ่นไป ไป เออย่างไปพุ่นเลยไป
ย้อนความรอเสียภาษีตั้งห้าสิบบาท
แม่แม่ย่องข่อยว่ารอเนี่ยเจ้าต้องเสียงกันเลย
ไปฟังเพลงเด้อไอายเด้อ
ครับ
อันร้องเพลงหักสาวข้อแม่เป็นบ่
อ่า
ช่วงร่องถึงประแดก
เอา สวงสวงเสาไว้ไว้ได้เด้อ
เอาเพื่อนไปเลย
ครับผม
แม่ก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ครับผม
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าส
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
มารยาทดีพร้อม
ทุกคน ทุกคน
า
บ่ได้
มีกำลังใจ
โศกมันโศกมัน
ได้ได้ไปยิง
สาม
สู้ไปสู้ไป
ปืนไหมครับ
สามตัวตรงนะมื้อนี้
บอกว่าบ่
ได้พยยุทธ
ตามภาษาเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่เด็ก คือคือนิสัยเขาน่ะสิเป็นเด็กน้อยอยู่
อาจจะเพิ่นเคยอาจจะเคยเห็นแต่ก่อน
เลี้ยงง่ายป่ะแม่เลี้ยงง่าย
แม่นแม่นแม่น
ฮะเลี้ยงง่ายเบิ่งแยงง่ายบ่
บ่ลางเทื่อก็ยากคือกันนะ
นะ
ลางเทื่อ
อืม
อยู่ที่วุฒิภาวะ
ก็ยากบางเทื่อ
แล้วแต่อารมณ์เขาเจ้า
ทางอารมณ์ณตอนนั้น
สามสิบหก
สามสิบหกแล้วอ๋อเป็นเป็นไอายเป็นเป็นพ่อใหญ่เขาละเด็
สามสิบหกปีจ้ะ
รุ่นพ่อได้
อืมสามสิบหกปี
รุ่นแม่
เป็นมาแต่น้อย เป็นซักแต่น้อย
กันนี่เป็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยุทธที่เป็นสังที่
จ้ะ
พ่อปัว
พอพูดแล้วนะเนี่ย
กันกันอันนี้กันอันนี้มาเป็นพ่อใหญ่
บ่เฒ่ามันพอคู่หรอก
อันอันนี้สังกะสี
บ่ได้ฟังเพลงนี่เขาเขาสิเขาสิหงุดหงิด
แม่ก็มามีหมองนางยังจ้าแม่
คือมี
อาคลิปนี้ไว้สมิสก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้า
อารมณ์ในตัวแล้ว
แม่น
ครับคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง
ฮอดผมอัน